แน่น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  มาใครรวยแล้วเฮงแล้วขอให้รวยอีกใครที่ มีหนี้ขอให้ปลดหนี้นะคะ ขอให้รับทรัพย์กันนะคะวันนี้ขอคนละ2แชร์ตอนนี้ค่ะ 5,800 คนช่วยกันกดแชร์มาเดี๋ยวจะดูจะให้ capture ใบแรกก็คือเป็นใบเขียวทุกคนชอบใบไหนตามใบนั้น ไม่ชอบไม่ต้องตาม ชอบเลขอะไรตามเลขนั้นเอาที่ไหว นะคะเจนุกรู้ตัวว่าเจนุกอาจจะให้เลขเยอะชอบเลขอะไรชอบเลขตามเลขนั้น นะคะ มันขึ้นอยู่แต่ดวงของแต่ละคนนะคะเพราะว่าเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร นะคะใบแรกคือใบเขียวนะคะก็ เจนุกก็ฟัน0นะคะ3ตัวคือ460 490นะคะ60 61 81 03 08 07 09 09 06นะคะก็ระวังด้วย30ก็น่ากลัว มา โอเคนะแล้วก็เลขฝันค่ะ29ระวัง26ด้วยนะ แล้วแต่ทุกคนถ้าซื้อ29ได้ก็ซื้อนะคะ มานะคะชอบใบไหนตามใบนั้นค่ะชอบใบไหนถูกโฉลกใบไหนตามใบนั้นค่ะ มา3ตัวสายด่วนนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน นะคะทันไหม ไม่รู้นะชอบเลขอะไรตามเลขนั้นนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ เจนุกลัวออกเลขซ้ำอ่ะไม่ว่าซ้ำงวดที่แล้วหรือซ้ำงวดก่อนหน้านี้ไม่รู้นะ ก็วัดดวงเอาละกันทุกคน ทันไหมคะ ทันไหมคะ ขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีนะ ขอให้ดวงหนุนนำกันนะคะแม่ๆทุกคนผิดถูกเดี๋ยวว่ากันนะ ทุกคนจ๋ามีสติแล้วสตังจะมาค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันของเรานะคะแม่ๆขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามยังรักเอ็นดูเจนุกอยู่ นะคะ ใครที่คิดดีทำดีขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคน
นะครับ ก็เรียนเชิญ